หลักสูตรแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด วิสัยทัศน์ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคน ซึ่งเป็นกำลังของชาติ ให้เป็นมนุษย์ ที่มีความสมดุลทั้งด้านร่างกาย ความรู้ คุณธรรม มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และเป็นพลโลก ยึดมั่นในการปกครอง ตามระบอบประชาธิปไตยอันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข มีความรู้ และทักษะพื้นฐาน รวมทั้งเจตคติที่จำเป็นต่อการศึกษาต่อการประกอบอาชีพ และการศึกษาตลอดชีวิต โดยมุ่งเน้น ผู้เรียน เป็นสำคัญ บนพื้นฐาน ความ เชื่อว่าทุกคนสามารถเรียนรู้และพัฒนาตนเองได้เต็มอามศักยภาพ วิสัยทัศน์ หลักสูตรการศึกษา ประถมศึกษา ตอนต้น ชั้นประถมศึกษา ปีที่ สิบเจ็ด พุทธศักราช สองห้าหกแปด มุ่งพัฒนาผู้เรียนทุกคนให้มีความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ที่เข้มแข็ง ประยุกต์ใช้ความรู้ในชีวิตประจำวัน มีจินตนาการที่สร้างสรรค์ และมีความสุขในการเรียนรู้ เพื่อให้สามารถเติบโตขึ้นเป็นพลเมืองที่ดี และมีคุณภาพในสังคม หลักการ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มีหลักการที่สำคัญดังนี้ หนึ่ง เป็นหลักสูตรการศึกษา เพื่อความเป็นเอกภาพของชาติ มีจุดหมาย และมาตรฐานการเรียนรู้ เป็นเป้าหมายสำหรับพัฒนาเด็กและเยาวชน ให้มีความรู้ ทักษะเจตคติ และคุณธรรมบนพื้นฐาน ของความเป็นไทยควบคู่กับความเป็นสากล สอง เป็นหลักสูตรการศึกษา เพื่อปวงชน ที่ประชาชนทุกคนมีโอกาส ได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาค และมีคุณภาพ สาม เป็นหลักสูตรการศึกษาที่สนองการกระจายอำนาจ ให้สังคมมีส่วนร่วมในการจัดการศึกษา ให้สอดคล้องกับสภาพและความต้องการของท้องถิ่น สี่ เป็นหลักสูตรการศึกษาที่มีโครงสร้างยืดหยุ่นทางด้านสาระการเรียนรู้ เวลา และการจัดการเรียนรู้ ห้า เป็นหลักสูตรการศึกษาที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ หก เป็นหลักสูตรการศึกษาสำหรับการศึกษาในระบบ นอกระบบ และอามอัธยาศัย ครอบคลุมทุกกลุ่มเป้าหมาย สามารถเทียบโอนผลการเรียนรู้ และประสบการณ์ หลักการ หลักสูตรการศึกษา ประถมศึกษา ตอนต้น ชั้นประถมศึกษา ปีที่ หนึ่ง สาม พุทธศักราช สองห้าหกแปด กำหนดหลักการสำคัญของหลักสูตรไว้ ดังนี้ เราเป็นหลักสูตรที่มีความสามารถพื้นฐานด้านการ และความสามารถในการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน Functional Literacy และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เป็นเป้าหมายการพัฒนาผู้เรียน สอง เป็นหลักสูตรที่เน้นการจัดการเรียนรู้เวชี Active Learning โดยการบูรณาการความรู้ และสร้างบริบทสถานการณ์การเรียนรู้ที่ช่วยให้ผู้เรียน สามารถพัฒนา และเรียนรู้ตลอดชีวิต Lifelong Learning สาม เป็นหลักสูตรที่เน้นการประเมินความก้าวหน้าของพฤติกรรม การเรียนรู้อย่างมีทิศทาง เพื่อพัฒนาผู้เรียนให้บรรลุตามเป้าหมาย เป็นหลักสูตรที่มีโครงสร้างยืดหยุ่นทั้งด้านความรู้ เวลาเรียน การจัดการเรียนรู้ และการวัด และประเมินผล การเรียนรู้ ห้า เป็นหลักสูตรที่เปิดโอกาสให้สถานศึกษาสามารถบริหารจัดการหลักสูตรได้ตามบริบท โดยคำนึงถึง คุณภาพของผู้เรียนเป็นสำคัญ หลักสูตรแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด จุดหมาย หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้เป็นคนดี มีปัญญา มีความสุข มีศักยภาพ ในการศึกษาต่อ และประกอบอาชีพ จึงกำหนดเป็นจุดหมาย เพื่อให้เกิดกับผู้เรียนเมื่อจบการศึกษาขั้นพื้นฐานดังนี้ หนึ่ง มีคุณธรรม จริยธรรม และค่านิยม ที่พึงประสงค์ เห็นคุณค่าของตนเอง มีวินัย และปฏิบัติตนตามหลักธรรมของพระพุทธศาสนา หรือศาสนาที่ตนนับถือยึดหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียง สอง มีความรู้อันเป็นสากล และมีความสามารถในการสื่อสาร การคิด การแก้ปัญหาการใช้เทคโนโลยี และมีทักษะชีวิต สาม มีสุขภาพกาย และสุขภาพจิตที่ดี มีสุขนิสัย และรักการออกกำลังกาย สี่ มีความรักชาติ มีจิตสำนึกในความเป็นพลเมืองไทย และพลโลก ยึดมั่นในวิถีชีวิต และการปกครอง ตามระบอบประชาธิปไตยมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข ห้า มีจิตสำนึกในการอนุรักษ์วัฒนธรรม และภูมิปัญญาไทย การอนุรักษ์ และพัฒนาสิ่งแวดล้อม มีจิตสาธารณะที่มุ่งทำประโยชน์ และสร้างสิ่งที่ดีงามในสังคม และอยู่ร่วมกันในสังคมอย่างมีความสุข จุดหมาย หลักสูตรการศึกษา ประถมศึกษา ตอนต้น ชั้นประถมศึกษา ปีที่ หนึ่ง สาม พุทธศักราช สองห้าหกแปด กำหนดจุดหมายในการพัฒนาผู้เรียน ระดับประถมศึกษาตอนต้น ชั้นประถมศึกษา ปีที่ หนึ่ง สาม ดังนี้ หนึ่ง ผู้เรียนสามารถอ่าน เขียน และคิดคำนวณ และใช้เป็นเครื่องมือในการเรียนรู้ และการดำเนินชีวิตประจำวัน สอง ผู้เรียนสามารถประยุกต์ใช้ความรู้เกี่ยวกับวิทยาศาสตร์ สิ่งแวดล้อม และเทคโนโลยี สังคม และความเป็นพลเมือง เศรษฐกิจ และการเงินสุขภาพกาย และจิต และศิลปะ และวัฒนธรรมเพื่อสุนทรียภาพ ในชีวิตประจำวัน อย่างเหมาะสม สาม ผู้เรียนสามารถคิดสร้างสรรค์ คิดวิเคราะห์ คิดอย่างมีวิจารณญาณ และคิดแก้ปัญหา สี่ ผู้เรียนมีความรักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ ซื่อสัตย์สุจริตมีวินัย อยู่อย่างพอเพียง และมีจิตสาธารณะ ซึ่งเป็นคุณลักษณะอันพึงประสงค์ที่เหมาะสมตามช่วงวัย หลักสูตรแกนกลาง สองพันห้าร้อยห้าสิบเอ็ด คุณลักษณะจันทร์พึงประสงค์ หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐาน มุ่งพัฒนาผู้เรียนให้มีคุณลักษณะอันพึงประสงค์ เพื่อให้สามารถอยู่ร่วมกับผู้อื่นในสังคมได้อย่างมีความสุข ในฐานะเป็นพลเมืองไทย และพลโลก ดังนี้ หนึ่ง รักชาติ ศาสตร์ กษัตริย์ สอง ซื่อสัตย์สุจริต สาม มีวินัย ใฝ่เรียนรู้ ห้า อยู่อย่างพอเพียง หก มุ่งมั่นในการทำงาน เจ็ด รักความเป็นไทย แปด มีจิตสาธารณะ หนึ่ง รักชาติศาสตร์ กษัตริย์หมายถึง การมีความรัก และภาคภูมิใจในประเทศชาติศาสนา และพระมุหากษัตริ มีความรู้สึกผูกพัน และเคารพต่อสถาบันหลักของชาติ ซื่อสัตย์สุจริตหมายถึง การมีจิตใจที่ซื่อสัตย์ ตรงไปตรงมา และมีความถูกต้องในคำพูด และการกระทำ ไม่คดโกง ไม่หลอกลวง สาม มีวินัย หมายถึง การมีความมุ่งมั่นในการทำงาน รับผิดชอบ ใฝ่เรียนรู้ เคารพกฎกติกา ควบคุม และกำกับตนเอง ให้ปฏิบัติงาน จนบรรลุเป้าหมาย
Wo?
อยู่อย่างพอเพียง หมายถึง การมีความพอดี และสมดุล ไม่พุ่งเฟื่อย ไม่เกินความจำเป็น ในการดำเนินชีวิต จิต ห้า มีจิตสวธารณะ หอ การจัดเวลาเรียน หลักสูตรการศึกษา ประถมศึกษา ตอนต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สาม พุทธศักราช สองห้าหกแปด กำหนดเวลา เพื่อพัฒนาความสามารถพื้นฐานด้านการเรียนรู้ ความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน และคุณลักษณะอันพึงประสงค์ไม่น้อยกว่า แปดร้อย ชั่วโมงปี การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ แบ่งออกเป็นสี่ระดับ ได้แก่ ระดับชั้นเรียน ระดับสถานศึกษา ระดับเขตพื้นที่การศึกษา และระดับชาติ การวัดและประเมินผลการเรียนรู้ตามหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้น ชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สาม พุทธศักราช สองห้าหกแปด ใช้แนวคิดการประเมินระหว่างเรียน และการประเมินเพื่อสรุป หรือตัดสินผลการเรียน คู่กับแนวคิดการประเมินแบบอิงเกณฑ์ การตัดสิน การให้ระดับ และการรายงานผลการเรียน หนึ่ง หนึ่ง การตัดสินผลการเรียน ในการตัดสินผลการเรียนของกลุ่มสาระการเรียนรู้ การอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียนนั้น ผู้สอนต้องคำนึงถึงการพัฒนาผู้เรียนแต่ละคนเป็นหลัก และต้องเก็บข้อมูลของผู้เรียนทุกด้านอย่างสม่ำเสมอ และต่อเนื่อง ในแต่ละภาคเรียน รวมทั้งสอนซ่อมเสริมผู้เรียนให้พัฒนาจนเต็มอามศักยภาพ ระดับประถมศึกษา หนึ่ง ผู้เรียนต้องมีเวลาเรียนไม่น้อยกว่าร้อยละแปดสิบของเวลาเรียนทั้งหมด สอง ผู้เรียนต้องได้รับการประเมินทุกตัวชี้วัด และผ่านอามเกณฑ์ที่สถานศึกษา สาม ผู้เรียนต้องได้รับการตัดสิน ผลการเรียนทุกรายวิชายิ้มแย้ม ผู้เรียนต้องได้รับการประเมิน และมีผลการประเมินผ่านอามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด ในการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน คุณลักษณะอันพึงประสงค์ และกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน การตัดสินผลการเรียน เป็นการพิจารณาให้ระดับความสามารถผู้เรียนด้านการอ่านการเขียน การคิดคำนวณ และความสามารถในการประยุกต์ชอโทในชีวิตประจำวันเมื่อจบชั้นปี และจบการศึกษาระดับประถมศึกษาตอนต้น โดย หนึ่ง การตัดสิน ผลการเรียนเมื่อจบชั้นปี ให้พิจารณาจากผลการประเมินความสามารถของผู้เรียน เมื่อสิ้นสุดกระบวนการพัฒนาผู้เรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สอง และ สาม อำความสามารถ เมื่อจบชั้นปีความสามารถอามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด สี่ ระดับ โดยให้สถานศึกษาดำเนินการ ดังนี้ หนึ่ง หนึ่ง กำหนดเกณฑ์คุณภาพ สี่ ระดับสำหรับให้ผลการเรียน หนึ่ง สอง ประเมินความสามารถผู้เรียนอามความสามารถ เมื่อจบชั้นปีด้วยวิธีการ เครื่องมือที่หลากหลาย และพิจารณาให้ผลการเรียนอามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด โดยให้มีความสามารถอยู่ในระดับพัฒนาขึ้นชัย ทั้ง แปด ความสามารถ ระดับความสามารถระดับเริ่มต้น ระดับพัฒนา ระดับชำนาญ ระดับเชี่ยวชาญ เกณฑ์การจบระดับประถมศึกษา หนึ่ง ผู้เรียนเรียนรายวิชาพื้นฐาน และรายวิชากิจกรรมเพิ่มเติม โดยเป็นรายวิชาพื้นฐานตามโครงสร้างเวลาเรียน ที่หลักสูตรแกนกลางการศึกษาขั้นพื้นฐานกำหนด และรายวิชากิจกรรมเพิ่มเติมตามที่สถานศึกษากำหนด สอง ผู้เรียนมีผลการประเมินรายวิชาพื้นฐาน ผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด สาม ผู้เรียนมีผลการประเมินการอ่าน คิดวิเคราะห์ และเขียน ในระดับผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด ผู้เรียนมีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ ในระดับผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด ห้า ผู้เรียนเข้าร่วมกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน และมีผลการประเมินผ่านเกณฑ์การประเมินตามที่สถานศึกษากำหนด การจบการศึกษา การจบการศึกษา หมายถึง การที่ผู้เรียนได้รับการประเมินตามเกณฑ์การจบการศึกษาระดับประถมศึกษา ตอนต้นตามหลักสูตรการศึกษาประถมศึกษาตอนต้นชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม พุทธศักราช สองห้าหกแปด ดังนี้ หนึ่ง มีผลการเรียนตามความสามารถ เมื่อจบชั้นประถมศึกษาปีที่ หนึ่ง สาม ครบทั้ง แปด ความสามารถตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด สอง มีผลการประเมินความสามารถของผู้เรียน เมื่อสิ้นสุดกระบวนการพัฒนาผู้เรียนช่วงชั้นที่ หนึ่ง จบชั้นประถมศึกษาปีที่ สาม ด้านการอ่าน การเขียน การคิดคำนวณ และการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันตามเกณฑ์ที่ส่วนกลางกำหนด สี่ ระดับ โดยกำหนดให้ สอง หนึ่ง มีความสามารถด้านการอ่าน การเขียน และการคิดคำนวณ ในระดับชำนาญ ขึ้นไป สอง สอง มีความสามารถด้านการประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวัน ในระดับพัฒนา ขึ้นไป สาม มีผลการประเมินคุณลักษณะอันพึงประสงค์ผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด สี่ มีผลการประเมินกิจกรรมพัฒนาผู้เรียน ผ่านตามเกณฑ์ที่สถานศึกษากำหนด